สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มีรายการบั้งไฟช่องสะงำกัมพูชานะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เริ่มกันที่บั้งแรกเลยครับหนุ่มมิซูนะครับผมทีมงานสร้างเป็นคนนำเขาครับบั้งที่ สอง เก่งเจริญครับอาบังสั่งลุยเป็นคนนำเขาครับบั้งที่ สาม คนลาฝันครับทีมงานสร้างเป็นคนนำเขาครับบั้งที่ สี่สอบุญยื่นนะครับ ทีมงานสร้างเป็นคนนำเขาครับบั้งที่ห้า กุ้งเจริญทรัพย์ครับเสียกุ้งสั่งลุยเป็นคนนำเขาครับบั้งที่หกเอเจริญครับบวก ธรพัฒน์นะครับผม <laughs> ปกติเขียนธนพัฒน์นะครับบั้งที่เจ็ดสอไพศาลนะครับเสียสารสั่งลุยเป็นคนนำเขาครับบั้งที่แปดโชคประเสริฐครับน้องไอดาสั่งลุยเป็นคนนำเขาครับบั้งที่เก้าฝ่าประจักษ์ครับ ทีมงานสร้างเป็นคนนำเขาครับบั้งที่สิบครับผมแอดเทวดา ทีมงานสร้างเป็นคนนำเขาครับแอดเทวดาช่วงนี้กับฟอร์มกำลังดีครับ เป็นตะไลมากๆครับบั้งที่สิบเอ็ดน้องกัปตันครับ สายแข็งอุบลเป็นคนนำเขาครับบั้งที่สิบสองคุณลำไยครับ ทีมงานสร้างเป็นคนนำเขาครับ ส่วนบั้งที่สิบสามนั้น กอดก่อนเมฆครับ ทีมงานสร้างเป็นคนนำเขาครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก คุณพนมพรหมประเสริฐนะครับผมทีมงานมิตรภาพไทยกัมพูชานะครับผมตุลาการโดยไอายกะทิไอายซิหมงนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับลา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 